และรวมถึงการติดตามซีรีส์นี้ที่เขาบอกว่าคนืเริ่มติดง่อมแง่มมากเลยนะคะ
อ ม ใช่ค่ะ
เป็นผลงานการ produce
โปรดิวเซอร์ครั้งแรกนะคะ
อ่า
แต่จริงๆอนันดาเนี่ยบอกว่าเขาทำงานเบื้องหลังมานานแล้วแหละแต่ว่า
ใช่ อืม
งานนี้เหมือนเป็นงานแรกที่เขาได้ออกตัวชัดเจนว่าเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ควบคุมโปรเจกต์ทั้งหมดของซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ
ค่ะ นะคะ
ที่ได้หัวเรือใหญ่อย่างพี่บอยนะคะอรรถพลณบางช้างมาดูแล แล้วก็นักแสดงชั้นนำอย่างคุณ Tik Jesdaporn แล้วก็ออมสุชาค่ะ
ก็คือ on air ไปประมาณหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าเรา on air แค่พุธพฤหัส
สองวันเนาะ
ใช่ก็ผ่านไปหลายสัปดาห์ แล้วปรากฏว่า โอ้ เสียงตอบรับเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์รีเมคจาก Autumn in My Heart ของเกาหลีฉายไปแค่ สี่ ตอน คุณนันดาบอกปลื้ม เพราะว่าผลตอบรับดีมาก คนเริ่มติดงอมแงม
อืมคนชอบ
และเดี๋ยวคืนนี้มีอะไรมาให้ติดตามชมกันด้วย
เธอคือลมหายใจ ให้ฉันได้มีชีวิตอยู่
Week นี้ออมกับพี่ติ๊กจะเจอกันเป็นครั้งแรก ก็จะเป็นครั้งแรกที่ น้องสาวพี่ชายจะได้เจอกันฮะ
จะมีความพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ซึ้งฮะ ฉากที่เจอกันเป็นฉากที่ผมชอบมาก ชอบเลย ต้องต้องต้องรอดูอันนี้ อย่าลืมดูนะครับ พุธพฤหัสนี้ทางทรูรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะครับ พี่ติ๊กกับออมเนี่ยจะเจอกัน week นี้ฉากซึ้งมากการันตีเลยครับ อย่าลืมดูนะฮะ
อืมตื่นเต้นมะ
ตื่นเต้นสิ ถ้าเกิดเราดูละครเราก็ลุ้นใช่ไหมพระเอกนางเอกจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อินเนาะ เออ น่ารักมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันหน่อยมาว่าซีรีส์เรื่องนี้คืนนี้เขาจะมีอะไรมาให้ดูกันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
คุณมันใจดำ ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก